เกินกว่าจะห้ามใจเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอขอร้องเธอนะช่วยไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไป
สวัสดีค่ะสำหรับใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสนะคะ เมยแนะนำเลยค่ะ สบู่สมุนไพรแบรนด์เรยาค่ะ เป็นสบู่มะขามผสมนมแพะค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวกาย แล้วก็ผิวหน้าเลยนะคะ เขาจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสค่ะ เมยชอบมากๆเลย เห็นไหมคะว่าผิวขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ และนี่นะคะเรามาลองฟอกสบู่ที่หน้าดูนะคะ ดูสิฟองเขาเยอะมากๆเลยกลิ่นหอมมากๆ ช่วยรักษาสิวด้วยนะคะ ช่วยให้รูขุมขนกระชับขึ้นด้วย ดูสิล้างแล้วสะอาดแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Big C Makro Mr. DIY และห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ
ผิวสวยดูใส ใช้เรยา